กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะ ในบ้านโอ้โห แนวทางธูปนะเข้าเต็มเต็มเลยบนล่างเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆจะโพดโพบุงโมบักแตงนะคะว่าจะให้ดูนะไม่ได้มาโทรศัพท์มา แต่ว่าน้องสาวโซจุดไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะธูปที่เอาลงเมื่อวานในบ้านนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ 1890 นะคะ เป็นไงล่ะทีนี้ โพดโพบุงโมบุกแตงนะโพดโพสมโอบุงโมบุกแตงนะคะ พี่พี่แม่แม่ท่านใดอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางธูปนะคะก็อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะ แนวทางก็เป็นแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ พี่พี่แม่แม่จ๋า พี่พี่แม่แม่ท่านใดนะคะที่เข้ามาดูแนวทางน้องสาวโซ่นะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็จะมีบางคอมเมนต์นะคะที่พูดจาไม่สุภาพนะคะ บอกน้องสาวโซ่ว่าให้แนวทางนะคะเยอะไปนะคะ แนวทางเยอะไป แล้วก็ ไล่น้องสาวโซ่บอกว่าไม่ต้องทำแล้วนะคะ แนวทางขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นคนมาเอาแนวทางของน้องสาวโซ่เองนะคะ คุณไม่ได้คำนวณ คุณไม่รู้ว่าสูตรที่น้องสาวโซ่คำนวณนะคะ ว่ามีกี่สูตร แล้วเผื่อเราจะคำนวณได้ออกมานะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ถามว่าเยอะไหมเอาน้องสาวโซ่ลงแค่สูตรเดียวนะคะ อันนี้เป็นน้องสาวโซ่ลงแค่สูตรเดียวนะคะ เราจะไม่เหมารวมท่านอื่นนะคะ เพราะบางทีบางท่านนะคะ ก็จะมีสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ไป ใช่ไหม แต่น้องสาวโซ่นะคะ มีหลายสูตรคำนวณ แต่ว่าน้องสาวโซ่ลงแค่ สูตรเดียวเท่านั้นนะคะน้องสาวจะไม่ลงสูตร1สูตร2นะคะสูตร3สูตรตัวล่างสูตรตัวบนน้องสาวโซ่ไม่มีนะคะลงแค่ครั้งเดียวและตัวที่ชอบนะคะมีแค่5คู่เท่านั้นนะคะกรุณานะคะไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ขอร้องนะคะขอร้องนะคะน้องสาวโซ่ขอร้อง เนาะ อันนี้น้องสาวโซ่ไม่ได้ว่านะคะน้องสาวโซ่เข้าใจนะคะ ทุกคนนะคะมีความชอบแตกต่างกัน ทุกคนมีสูตรนะคะ ไม่ว่าจะกี่สูตรนะคะ ก็แล้วแต่นะคะแต่น้องสาวโซ่นะคะ มีหลายสูตร แต่น้องสาวโซ่นะคะลง น้องสาวโซ่เอาทุกสูตรทุกสูตรนะคะ มาดูว่าตัวเลขจะเหมือนกันตัวไหนที่เหมือนกันเป๊ะ น้องสาวโซ่จะมาจับรวมกันนะคะให้เป็นสูตรเดียว น้องสาวโซ่จะไม่แบ่งหลายสูตรนะคะเหมือนฮานอยเม็ดเดียวน้องสาวโซ่ก็คำนวณมาแล้วเม็ดเดียวอ่ะมีหลายตัว แต่น้องสาวโซ่ก็เลือกที่จะรูดแค่ตัวเดียวนะคะ และสายด่วนนะคะ สายด่วนของน้องสาวโซ่จะเป็นตัวเจาะนะคะ จะไม่ใช่เม็ดเดียวนะคะจะเป็นตัวเจาะ แล้วตัวเจาะนั้นก็จะมีเลขแค่ไม่กี่คู่นะคะ เนาะบางทีเนาะเราก็ไม่ใช่อะไรไม่อยากใส่ใจนะคะ ก็อยากผ่านไปนะคอมเมนต์ไม่ดีนะคะ เอามาใส่ใจแล้วทำให้ตัวเองแบบ เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่า เขาไม่มีบุญกับเราถือว่าเขาไม่มีดวงกับเรานะคนที่ชอบพูดจาแบบนี้นะคอยดูนะคะ ไม่ค่อยได้แนวทางไปหรอกพวกนี้นะคะ เพราะแนวทางน้องสาวโซ่ก็ให้ฟรีแน่นอนนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ขอพูดนิดนึงเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าน้องสาวโซ่นะคะเป็นคนจะไม่ค่อยพูดนะคะมีคอมเมนต์ บางทีมันไม่เพราะพูดจาไม่ดีนะคะกับน้องสาวโซ่บางทีเราก็มีความน้อยใจเนาะแต่ว่า น้องสาวโซ่ ปัดที่จะไม่เห็นนานแล้วนะคะข้อความพวกนี้นะคะน้องสาวโซ่ไม่เห็นนานแล้วน้องสาวโซ่เลยไม่ใส่ใจนะอาจจะเห็นแต่คือไม่ใส่ใจก็คือจบคือจบแต่วันนี้สงสัยจะเหลืออดจริงๆเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็เลยต้องออกมาพูดนิดนึงนะคะ โอเคนะคะว่าวร้ายแย่ห่างเนาะว่าน้องสาวโซ่เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดในเรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องพวกนี้นะคะน้องสาวโซ่จะให้แค่แนวทางแล้วก็จบคือจบนะแต่วันนี้ขอออกมาพูดนิดนึงเนาะแต่ว่าก็มีหลายคอมเมนต์นะคะพูดจาไพเราะพูดจาดีนะก็ขอให้ พี่ๆแม่ๆน้องๆลุงๆป้าๆยายๆนะคะที่คอมเมนต์ดีๆให้กับน้องสาวโซ่นะคะหรือไม่ได้คอมเมนต์หรือดูเฉยๆนะคะก็ขอให้ได้แนวทางไปก็ขอให้ได้กลับคืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะใครคอมเมนต์พูดจาไม่ดีนะคะก็ เขาก็จะเข้าตัวเขาเองนะคะเนาะเพราะว่าเราไม่ใส่ใจเหมือนเขาพูดให้เขาเองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋า47นะคะใครรูด7เนาะมานะคะแต่น้องสาวโซ่นะคะตัวเจาะมีนะ47เพราะเป็นตัวชอบเลยพะนะ46นะคะโอ้ยวาวหลายใจห่างเขียนจนผิดได้นี่46ว่า47ก็ว่าอยู่นะคะ02มานะคะ ให้รูด2 63ใบน้อยหอยสังก็สลบนะคะตัวเจาะไม่มา16นะคะหลุด52มานะคะ52เข้าตัวนี้ตัวชอบจ้า93นะคะหลุดใบน้อยวันนี้ไม่ปังเลยนะคะ17จับชุดวีนเข้า3ตัวนะคะจับชุดวีน317นะคะ นี่ใบน้อยหอยสังเข้าชุดวีนเนาะ16นะคะหลุดเนาะ ใบน้อยก็หลุดนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะลาวพัฒนาเมื่อวานนะคะในบ้านก็ได้เฮ ในบ้านก็ได้เฮนะคะ น้องสาวโซ่ดูก่อนนะ เมื่อวานลาวพัฒนา มา69นั่นว่าแล้ว มา69กับ15นะคะเม็ดเดียวเราก็เข้า69นะคะตัวเจาะเราก็มาอยู่นะมาตัวแถมพะนะ โพดโพบงโมกแต่โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับในบ้านนะคะขนมไทยนะเดี๋ยวอีก 3-4 วันก็ลงให้งวดนี้เข้าแต่เลขทูบเนาะแต่ก็ลงให้เลยแต่ว่าหน้าบ้านของเราก็มานะมาตัวเด่น9นะคะนี่4กับ9นะเด่น9เข้าอยู่ ตารางของเราก็มา90อยู่นะคะ เติมพลังกาแฟนะคะ ถ้าไม่กินกาแฟเหมือนจะไม่ แบบไม่โล่งนะไม่สดชื่นนะเคยดื่มนะปกติเป็นคนที่ไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม มาดูแลสุขภาพเนาะเขาเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ18 6 9นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น91นะคะ71นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น32นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น2 4นะคะบวกลบคูณหารนะก็จะเป็น16นะคะตัวกลับจาก19เนาะ เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่7ก็ชอบ4ก็ชอบ1ก็ชอบนะคะ ขอรูดไปที่4นะคะ7ปล่อยนะคะ4ดีกว่านะคะ4กับ7นะคะแต่เขารูดไปที่4แล้วกันนะคะเพราะว่า7เมื่อวานก็มาวันเมื่อวานก่อนก็มานะคะ ไม่อยากจะเอาเนาะเดี๋ยวมันจะไม่มาแล้วนะคะเพราะมา2วันแล้ว7เนาะพี่ๆแม่ๆจ้ะขอรูดไปที่4แล้วกันเมื่อวาน4ไม่มานะ โอ้มาอยู่4 6 4เข้ามาทุกวันนะคะ40 41 42นะคะ43 44 45นะคะ46 47นะคะพี่ๆ48แล้วก็49นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะมี4114นะคะ4994 4554วันนี้แหละ47จะมานะคะ4774นะคะกับ45เนี่ย47กับ45ตัวชอบนะคะ แล้วก็4224นะคะจดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะอยากเข้าบ้านก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะ S ตัวใหญ่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า